เป็นแต่เพียงอารมณ์แต่ไม่ใช่ตัวขันธ์ แล้วก็เป็นพหิทธะไม่ใช่เป็นอัจฉตะ คือเกิดภายนอกไม่ใช่ภายในนิพพานเป็นเรื่องภายนอกตัวเราไม่ใช่ภายในตัวเราฉะนั้นจึงเป็นพหิทธะไม่ใช่อัจฉตะ แต่สงเคราะห์ว่าเป็นธรรมายตนะ ในพระสูตรท่าน ตรัสไว้ตอนหนึ่งถึงเรื่องนิพพาน คือมีคนถาม ไปทูลถามพระพุทธองค์ว่านิพพานเนี่ยคืออะไร หน้าตารูปร่างเป็นอย่างไรที่ว่าเป็นสภาวะที่สูงสุด มันเหมือนอะไรบ้างที่จะเป็นสิ่งเปรียบเทียบให้เราเข้าใจว่านิพพานคืออย่างนั้นนิพพานคืออย่างนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่านิพพานไม่ใช่ดินไม่ใช่น้ำไม่ใช่ไฟไม่ใช่ลม ไม่ใช่อะไรอะไรทั้งหมดที่เราเคยเห็นในโลกนี้โลกหน้าแต่ธรรมชาตินั้นมีอยู่ หรืออายตนะนั้นมีอยู่ ก็คือนิพพานเป็นธรรมายตนะแล้วก็จะมาเปรียบเทียบว่านิพพานเป็นอย่างนั้นนิพพานเหมือนกับเป็นเมืองแก้วเมืองสวรรค์นิพพานเหมือนกับเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยเปรียบเทียบไม่ได้ทั้งสิ้น แต่อายตนะนั้นมีอยู่ก็คือเป็นธรรมายตนะเปรียบเทียบอย่างไรเราก็ไม่เข้าใจ เพราะนิพพานนั้นเมื่อเป็นธรรมายตนะ ผู้ที่จะถึงนิพพานได้ จึงถึงได้ด้วยใจไม่ใช่ด้วยการเดินทาง อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถึงได้ด้วยใจด้วยการปฏิบัติด้วยการอบรมจิตของเรา จึงจะถึงนิพพานได้ นิพพานไม่ใช่ถึงได้ด้วยการเดินทาง เพราะฉะนั้น คำว่าอายตนะนั้นมีอยู่ ก็คือธรรมายตนะ อันได้แก่ธรรมายตนะคือนิพพานนี่เอง หรือบางแห่งก็ใช้คำว่าธรรมารมณ์ เพราะอารมณ์ที่ปรากฏเกิดขึ้นทางใจ ทางมโนทวารนิพพานจึงไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยตา ด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกาย สัมผัสไม่ได้มองนิพพานก็ไม่เห็น ฟังเสียงนิพพานก็ไม่มี จะไปดมกลิ่นนิพพานก็ไม่ได้ จะไปชิมรสนิพพานก็ไม่ได้จะไปสัมผัสถูกต้องนิพพานก็ไม่ได้แต่นิพพานนั้นจะรู้ได้ถึงได้ด้วยใจ ด้วยมโนมนายตนะ ท่านจึงสงเคราะห์ว่านิพพานนี้องค์ธรรมก็คือ ธรรมายตนะนี้องค์ธรรมก็คือนิพพานด้วยสุขุมรูปสิบหกด้วยเจตสิกห้าสิบสองด้วยเป็นตัวธรรมารมณ์เพราะอารมณ์นี้ จะสัมผัสได้ด้วยใจ การปฏิบัติเพื่อถึงนิพพานจึงต้องปฏิบัติทางใจ